ในช่วง Ask Adam ค่ะ จะเป็นช่วงที่พวกเราสองคนนะคะ ซู่ชิงแล้วก็อาจารย์อดัมจะมาตอบคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาค่ะ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความหล่อ ความหุ่นดี ความเท่ ความเป๊ะของอาจารย์อดัมนะคะ ที่ไม่มีเลยสักอย่างเดียวค่ะ <laughs> พูดเล่นนะคะ อาจารย์อดัมแน่นอนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอ่ะมีก็ได้มีนิดนึง
มีครับมี อ่า
<laughs> เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะคำถามข้อแรกค่ะ เป็นคำถามที่ถามว่า all talk and no walk ภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วมันแปลว่าอะไรคะ
นี่นะครับ all talk พูดอย่างเดียวนะครับ no walk ไม่เดินไปทำสิ่งที่คุณบอกว่าจะทำนะครับก็คือดีแต่ปากนั่นเองครับ
อืม
all talk no walk หรือว่า
อ๋อ
you just talk the talk ทำกริยาอย่างนี้นะครับ talk the talk
ค่ะ ดิฉันชอบทำแบบนี้นะ มันเหมือนแบบว่าล้อเลียนดีอะ
ใช่อะมันกวนนี่ครับ
<laughs> ค่ะ
you just talk the talk but you never walk the walk นะครับ
อ
อืย่างนี้นะครับ
ม ค่ะ นอกจากนี้นะคะจะมีประโยคที่คนไทยอาจจะคุ้นมากขึ้นหน่อย เพราะว่าจะมีอยู่ในบทเรียนต่างๆด้วย ซึ่งก็คือการที่บอกว่าการกระทำเสียงดังกว่าคำพูด
ใช่ เสียงดังกว่าในที่นี้ก็คือมันสำคัญกว่านะครับ
ค่ะ
Actions การกระทำ are louder than words หรือว่า speak louder than words. Actions speak louder than words นะครับ การกระทำมีเสียงดังกว่าคำพูดนะครับ
ค่ะ
หรือสำคัญกว่าคำพูดนะครับ
อืมฟังดูสลับซับซ้อนนะคะแบบเป็นปรัชญาชีวิตอะไรแบบนี้นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างไหมคะอาจารย์อดัมที่บ่งบอกถึงการที่เป็นดีแต่พูดแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็บางทีจะได้ยินคำพูดที่ว่า practice what you preach. Practice what you preach จริง ๆคำว่า preach แปลว่าสั่งสอนหรือว่าจะแปลว่าเทศก็ได้นะครับเทศว่าเราเป็นคนดี
อืม
แต่ว่าจริง ๆ ไม่ได้ทำดังที่เราบอกคนอื่นนะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นที่เขาเรียกว่า hypocrite คน
อืม
ปากถือศีลอะไรนะ
มือถือสากปากถือศีลอาค่ะ
มือถือสากปากถือศีลนั่นแหละนะครับ จะเป็นคน hypocrite นะครับ
คือบอกคนอื่นอย่างนั้นแต่ตัวเองก็ไม่ได้ทำแบบที่บอกค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องบอกว่า practice what you preach นะฮะ
ค่ะ ถามเพิ่มอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าจะมีที่แบบประโยคที่ได้ยินบ่อยมากในเพลงต่างๆหรือว่าในหนังนะคะที่พูดถึงการที่นำเงินไปวางไว้ที่ปากของใครสักคนหนึ่งมันคืออะไรเหรอคะอาจารย์อดัม
อ๋ออันนี้คือ put your money where your mouth is เอาเงินมาวางที่ปากนะครับ ไม่ใช่นะครับ ความหมายก็คือถ้าสมมุติเราแบบขี้โม้นะครับว่าเราทำอะไรสักอย่างได้ แล้วเพื่อนก็มาท้าว่าให้เราทำสิ่งนั้นให้ดูนะครับ แล้วถ้าคุณมั่นใจขนาดนั้นก็
ค่ะ
put your money where your mouth is ก็คือเอาเงินมาพนันให้ดูนะครับว่าคุณมั่นใจว่าทำได้นะครับ ถ้าดำบอกว่า
อืม
I can jump over this fence กระโดดข้ามรั้วนี้ได้เลยนะครับ ซูชิงบอกว่าyou're all talk,
ดูแล้วไม่น่าจะ ได้
you're all talk, put your money where your mouth is Adam ก็จะไม่ทำนะครับ แล้วก็จะแบบโอเค ยอมแพ้
<laughs> เพราะว่าไม่แน่จริงตั้งแต่แรกค่ะคุณผู้ชมคะยังไงก็ตามนะคะวันนี้เราก็ได้นำเสนอประโยคหลายๆคำนะคะที่จะพูดว่าดีแต่ปากหรือว่าดีแต่พูดในกรณีที่คุณต้องการจะบอกใครสักคนหนึ่งให้ทำในแบบที่เขาบอกคนอื่นค่ะ
<laughs>
วันนี้ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยจะมีคำศัพท์อะไรบ้างคะ
อย่างเช่นก๊อกน้ำคนอังกฤษจะเรียกว่า
อืม
tap แต่คนอเมริกาจะเรียกว่า faucet
อ
ค่ะ
แต่
ืม
ตอน
จริงๆ เราใช้คำว่าtap ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าน้ำประปาก็จะเรียกว่า tap water ไม่ใช่ faucet water จริงๆ
ค่ะ
faucet water อาจจะได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าก๊อกน้ำตัวก๊อกน้ำเนี่ยก็จะเรียกว่า faucet ก็เรียก tap เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะพูดแต่ว่าที่อังกฤษเขาใช้
แต่
faucet ไหม
ไม่ใช่เลยต้องได้